แล้วถ้ามันโตกว่านี้มันสามารถโตกว่านี้ไหมฮะ
โตได้อีกไหมครับ
โตสูงกว่าพี่ซาฟารี
ไปดิ
ไอ้วันนี้สวัสดีมากครับนี่
สวัสดีมากครับ
เอาพูดอย่างเป็นทางการเลยเรามาอยู่กันที่ Dog Country Cafe Food and Beverage นี่
เวเวอเรส และนี่คือรายการเมื่อโอฮาน่าอยาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทีมงานอ่ะทำไมเขาคัดเรา3คนมาคาเฟ่หมาคือไม่ใช่ว่าเราหน้าเหมือนหมาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับหน้าตา
บ้านกูก็เลี้ยงหมาไง
บ้านพี่ก็เลี้ยงเหมือนกัน
อ่ะกูก็เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อก็ไออาร์มก็เลี้ยง
แต่อามาเลี้ยงไม่ได้รักอันนี้มันไม่ได้รักจริงเลยไม่เอามา
ใช่ใช่ใช่
กูเลี้ยง2ตัวเลยเชื่อว่า2ตัวเลยจิ๋วกับแข็งอันนี้
อันนี้สี
พันอะไรครับพันอะไร
บูทเลีย
บูทเลียอันนี้ล่ะ
เคยมี4ตัวชื่อเปรี้ยวปันปันอูทู่ 3ตัว 3ตัว
และเดี๋ยวก่อน แล้วเขาจะไปหารูปจากไหนไอ้เปรี้ยวปันปันอะไรของมึงเนี่ย
มีให้
เอาตัวปัจจุบันด้วยดิเอาฮะแน่
ปัจจุบันฮะแน่ด้วย
เขามีวิธีการอยู่ก่อนจะเข้าไปต้องทำอะไรบ้างนี่ครับเริ่มจากสิ่งแรกเลยกรุณาล้างมือก่อนเข้าร้าน
ครับ
ล้างมือก่อนที่จะไปจับน้องหมาเดี๋ยวน้องหมาติดเชื้อโรคไม่สบาย
ใช่แต่บอกก็คือต้องล้างเยอะเลยเพราะเชื้อโรคเยอะ
จับพวกมึงนี่แหละ
อ่ะ
ล้างมือเสร็จแล้วยังไงต่อ
จะมีน้องหมาคอย entertain อยู่ฝั่งนี้ก่อนนี่เต้นรำซุมบ้า
ไม่เหมือนอะ
ซุมบ้าเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหมือนเลยอะ
เราชอบมาโยกมาโยกกัน เราชอบมาเต้นมาเต้นเรา
มาถึงไม่ทันอะไรเจอเนื้อคู่แล้วเต้นท่าเดียวกัน
เฮ้ยแต่ มันทำตามมึงได้นะเว้ยมีน
นี่แน่พุดเดิ้ลหมดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าเพราะที่เนี่ยเขาบอกว่ามีมากกว่า400ตัว
ใช่
500ไหมเหรอ
เฮ้ย500เลยเหรอ
500เลยเหรอ
เดี๋ยวบอกจะถามพี่เขาดีกว่าไปเข้าในดีกว่า
โอเค
ข้างในเพียบเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลย
อันนี้พนักงานเหรอเนี่ย เกี่ยวปะเนี่ย
เอามากับเราไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้เอียมใส่เล่นกับน้องหมาค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ใส่คลุมรองเท้าก่อนเข้านะคะ
โอเคครับผม ได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะทำไมผมไม่เห็นต้องใส่ผมเล่นไงพวกนี้ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่หมา มีกฎอะไรคร่าวๆครับสำหรับการเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
มา
ไม่มีค่ะที่นี่สามารถกอดได้ อุ้มได้หอมได้ค่ะ
แล้วก็มีแบบว่าห้ามนำหมาเข้าของเราเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
ไปรอบนรถ ไปรอบนรถไปเลย
รอเลย
ไปรอบนรถเลย
โทษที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 
อันนี้ไทยหลังงานครับเข้าไม่ได้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ล้างมือเรียบร้อยใส่ถุงเท้ากันเชื้อโรคเรียบร้อยใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยครับผม
การเชื้อโรค
เรียบร้อยแล้ว
เรามารู้จักที่นี่ก่อนดีกว่าขอเชิญน้องตะมอย
ไม่ใช่
ชื่ออะไรครับ
แจกันค่ะ
แจกัน
แจกันน้องแจกัน
แจกันนะครับผม
อันนี้แจกันอันนี้ดอกไม้เน่าอ่ะเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดอกไม้ดีกว่า
เฮ้ยเปลี่ยน ดีกว่าไหม
3 ดอกแล้ว
สวัสดีน้องแจกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแจกันที่นี่คืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่หมาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็คือเราอ่ะมีหมา
อ๋อ
มีแมว มีกระต่าย เราจะมีค่าเข้า2ราคาค่ะ ถ้าเล่นหมดเลยหมาแมวกระต่ายก็จะเป็น299ถ้าเลือกเล่นอย่างเดียว199ก็คือเพิ่ม100จาก199คือเล่นได้หมดเลยหมาแมวกระต่ายแล้วยังมีแถมแพะแกะหมูให้ด้วย
299 อ๋อ เฮ้ย
มีหมูด้วยฮะ
ใช่
มีแพะแกะหมูด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีฟรีเครื่องดื่มให้ท่านละหนึ่งแก้วด้วยค่ะ
เครื่องดื่มคืออะไรครับน้ำเปล่า
ก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาอะไร
อ๋ ไอ้นี่จะเล็งดูเบียร์อย่างเดียวเลย เฮ้ยเข้าว่าต้องมีกิจกรรมเลยป่ะครับตอนนี้
อ๋อพอดีน้องทิ้งกิจกรรมไว้
กิจกรรมคืออะไรครับ
หนูก็คือจะเอารูปหมาให้ดูก่อนพวกพี่ๆเข้าไปเลือกกันว่าตัวไหนคือน้อง
เฮ้ยนักสืบหมาเนี่ย
แล้วก็เจอเราได้อะไรอ่ะ
คนที่แพ้โจทย์กินข้าววันนี้
แล้วบอกเลยว่าอาหารอร่อยด้วยก่อนมาจับกุ้งกระเทียมมาแล้วทีเด็ดเลย
นะกูดูคนแรกมา
พี่ตาชื่อน้องนาร่ากับน้องสกาค่ะของพี่มีนจะเป็นน้องสกาเลตกับน้องนาตาชาค่ะ
เฮ้ยสายมาเวลนี่
ส่วนของพี่ป้อง
ครับ
อันนี้ signature สุดเลยน้องกิ๊บเก๋
กูชื่ออะไรนะกูลืมแล้วแหละแป๊บเดียวเนี่ย
กูลืมแล้วแหละ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยจ้ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะเฮ้ยนี่กูเจอแล้วหนึ่งตัว นี่เจอแล้วนี่ตัวที่สองอยู่นี่ตัวที่สองอยู่นี่ นี่เจอแล้วสองตัวเลย
พี่มีนชนะคนแรก
เจอกิ๊บเก๋แล้วครับ เจอกิ๊บเก๋แล้วครับ
ใช่เหรอ
เจอกิ๊บเก๋แล้วครับ ชนะ
มันอยู่ไหนอะ
นาล่ากับปากกา
เหมือนกันหมดเลย
หมาเห่ากลัว อ๋อสกายนี่สกา แล้วนาร่าหายไปไหนอีกหนึ่งตัว อ๋อแอบอยู่นี่นี่เอง แล้วนาร่าหายไปไหนอีกหนึ่งตัว นี่ได้เลยครับผม
หันมาฝั่งนี้
เฮ้ย
เป็นกี้
เฮ้ยน้องชาลี
รู้จักได้เหรอ
จำได้ดิที่ชอบมากเลย
อันนี้น้องเพิ่งขวบเดียวนะ
ขวบเดียวเหรออุ้ยแล้วถ้ามันโตกว่านี้มันสามารถโตกว่านี้
โตได้อีกไหม
โตสูงกว่าพี่สาว
จริงเนี่ย อุ้ยมันยักษ์แล้วนะ ชาลีขอมือหน่อย อุ้ยไม่น่าเชื่อเนาะน้องมือสวยมากเลย
ไม่ใช่นี่ เทียบกูเป็นหมาตลอดเฮ้ยนี่เขาอย่างนี้เขาเตรียมให้นั่งถ่ายรูปแล้วไปนั่งเลย
อุ้ยชาลี เป็นเด็กดีนะลูกขอยืนด้วย
1 2 3
ได้ครับกูละเสียวเอตากล้องเราเหยียบหมาเนี่ย ชิวว่ากูต้องชิวว่า
เข้าได้เข้าได้
นี่จะเป็นห้องไซส์ตัวเล็ก
นาล่ากับสกากูอยู่ที่นี่แหละ
อ่อนหน่อยก็ไม่ได้ ต้องเป็นหมาเท่านั้น
อย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกันแค่ผู้ชายคนเดียวไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลยลูก
น้องตัวนี้น้องชื่อโอริโอ ถ้าเกิดแบบว่ามีลูกค้าเล่นกับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะห่วง
นี่แต่ว่า
จองเลยอะ
แต่กูหลงรักแตงกวาอยู่ น่ารักเลยขอกลับบ้านไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูอันนี้สายกลาง
สายกลาง
ไปดูสายกลางกัน
ไปหาพี่จิ๋วกับพี่แจ๋งไหมลูก
ไม่ไปสายกลางแล้วอยู่แต่สายเล็กแล้ว
นายแบบเขายืนรอเนี่ย หล่อมาก
แต่ว่าดูนี่ดูนี่ อะไร
ใครวะเนี่ย
มึงทำอะไรกันทำอะไรกันแล้วนั่งตัวพอๆกันเลยเนี่ยสนุกไหมอยู่ที่นี่สนุกไหม
สนุกครับ
แล้วอาหารการกินที่นี่เป็นไงบ้าง
อุ้ยอร่อยมากเลยครับ
ง่วงอะดิกินอิ่มแล้วง่วงไงใช่ไหม
ครับเหม็นคนข้างๆครับ
อ๋อแสดงว่าเหม็นข้างขวาแหละ
ข้างซ้ายครับ
ออกไปเดินเล่นที่อื่นกันดีกว่า
หมาที่แพงที่สุดในโลก เศรษฐีชาวจีนสร้าง world record ไว้ 1 ตัว 62 ล้านบาท เศรษฐีชาวไทยนำเข้ามาตัว 43 ล้านร้านเรามี 7 ตัว
โอ้
นะครับแต่เราซื้อไม่แพงเอาไว้โม้ อันนี้ก็ตัวนี้ชื่อต้าชี่นะ ตัวนี้ 5 ล้านบาท นี่เป็นปลอกคอจำมะลีนะครับเอาไว้เป็นเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเป็นสัตว์ที่สูงสักดิ์เศรษฐีก็จะเลี้ยงไว้เป็นเรื่องของความเชื่อว่าเลี้ยงไว้แล้วจะทำให้มีได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงมีบารมี นะครับสำหรับพันธุ์นี้ นี่ Alaskan Malamute Giant นะตัวนี้ 85 โล
โอ้โห
85 โล
หนักกว่าผมอีกอะ
ไอ้ที่เขาเห็นนี่อ้วนๆนี่ไม่ใช่อ้วนนะเป็นขน ขนเขาหนาขน 3 ชั้น ตัวนี้เซอร์เกย์ครับเป็นสุนัขที่นำเข้าไปบุกยูเครนคอยดมทุ่นระเบิดเขาเรียกว่าเจ
โอ้โห
ใหญ่ครับถ่ายรูปกับเขาได้นะครับ อันนี้เป็น 3 สายพันธุ์ที่เป็นหมายอดนิยมของที่ร้าน เป็นกิมมิคของร้าน คนมาก็ต้องมาถ่าย
ตัวแล้ว
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวจะปล่อยน้องหมาเข้ามา
ลูกค้าเข้าร้านแล้วเข้าครัวแล้วทำอาหารไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอ
ชาลี ชาลี โอ้ยเรียกชื่อไม่ถูกเลย เต็มร้าน
ในหนังนี่คือเรื่องไหนคือพันธุ์ไหนครับในหนัง
ฮาคิตะดังจากฮาชิที่ริชาร์ดเกียร์เล่นแล้วไปนั่งเฝ้าเจ้านายสถานีรถไฟ
ผมร้องไห้ไป3 รอบ
มีรูปปั้นฮาชิอยู่ที่สวนสาธารณะที่เมืองฮาคิตะตัวนี้คือฮาคิตะ
ชาลีเฮ้ยแต่ว่าเขาถูกใจชาลีมากเลยนะ
ตอนเข้ามานั่งรอแล้วก็ลอง search ดูแล้วแล้วก็ตัวเล็ก 65,000 ขายฟีลาโน่ทิ้งซะมั้งฮะ
เดี๋ยวเราจะมีปล่อย บาบัวเป็นสุนัขเซาท์แอฟริกา นะครับถ้าพร้อมปล่อยบาบัวมา ขอบาบัวก่อนเลยนนท์ ขนมด้วย เวลาให้ขนมนี่เราจะไม่ยื่นนิ้วเขาจะนิ้วเราเป็นขนมเขาจะวางที่ฝ่ามือ
ให้เขา
วางฝ่ามือนะใต้คางนะ วางใต้คางเขาก็จะปลอดภัยคือปกติตัวผู้เนี่ย จะให้อยู่รวมกันไม่ได้เขาจะแยกเป็นจ่าฝูงและเวลาแยกจะแยกค่อนข้างยากเป็นสุนัขข้อแกะ ป้องกันพวกหมาป่าพวกอะไรต่าง
ๆตัวใหญ่มากอ่ะ พี่เขาเคยล่อนไปกับหมาใช่ไหม หมาวิ่งลากไปแล้วปลิวเหมือนล่มอย่างเงี้ย ฝูงอลาสกันมาแล้ว
ความต่างนะครับสังเกตว่าอลาสกันกับไซบีเรียนดูเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าไซบีเรียนเนี่ยจะเป็นหางดาบอลาสกันจะหางม้วนนะครับและอลาสกันน่าจะบานกว่าตัวจะใหญ่กว่า
แล้วคือเป็นฟาร์มด้วยเลยไหมครับ
เป็นฟาร์มเรามี4สายพันธุ์นะครับ
ตอนนี้เขาจะเป็นจ่าฝูง
อ๋อนี่จ่าฝูงเหรอ
แต่ละฝูงเขาก็จะมีเจ้าถิ่นของเขาตัวผู้ก็จะต้องใหญ่เข้าไว้นะใหญ่ก็คอยข่มตัวอื่น
ในโอน่าป้องจ่าฝูงเนี่ยไอ้ยี่อาร์มลูกกระจอกนี่
ตัวเล็กเลยเดี๋ยวเราไปดู ประเภทอื่น
มีสัตว์ประเภทอื่นด้วยมีแมวมีกระต่ายแล้วก็เมื่อกี้เห็นแบบมีหมูแล้วก็มีแพะแกะด้วย
ครบเลยนะ
โอเคเราไปดูประเภทอื่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
ทานข้าวกันดูประเภทอื่นก่อนไป
ห้องนี้เป็นห้องกระต่าย
ที่นี่มีพันธุ์อะไรบ้างครับกระต่าย
กระต่ายก็จะมี Holland Lop ค่ะมี French Lop มีหลากหลายเลย
แล้วไออาหารหูกระต่ายที่มันอยู่ข้างล่างนี่ทำมาจากอันนี้ป่ะ
ไม่ใช่ที่นี่ค่ะอันนั้นรับมา
แล้วเขาทำมาจากหูกระต่ายจริงเหรอ
จริงน่าจะเป็นฟาร์ม
อบใช่ไหม
จริงเหรอนี่มันอยู่
ได้ไม่มันก็หลากหลายมันก็มีหางวัวหูวัวก็มี
เล่ามาให้ใครกิน
ให้น้องหมาค่ะมันจะเป็นการดีท็อกลำไส้น้องหมา
กินขนมเก่งกินขนมเก่ง
ตัวนี้ตีไหมคะ
ตัวนี้กินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
หมายถึงจะกินเหรอ
ไม่ใช่
ป้อนอาหารเขา
หรือว่า
กินข้าวอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวเลย
ตัวนี้น่าจะเป็น Holland Lop ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ยโหถูกเลย
เลี้ยงไก่ต้องรู้เยอะขนาดนั้นเลย
เขาก็ต้องศึกษาก่อนเลี้ยงมาวะไอ้ควายเนี่ยสักแต่วันๆศึกษาจะเลี้ยงควายอย่างเดียวเลยอยากมีเพื่อน
กูไม่เหมาะกับที่นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูแมวกันดีกว่า พี่เขามีอาหารแมวมาให้
ตอบคำถามมาจังหวัดไหนที่มีสอเสือ เร็ว เล่นจะเล่นกูแล้วจ้องจะเล่นกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ขาด ไอ้ตะบอลมึงดูตัวนี้ดิ
ไม่ทำไมขาหน้ามันสั้นอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราแมวเราเท่านี้ดีกว่า
แมว
เดี๋ยวลงไปดูแพะกับหมู เขาเตรียมไปแล้ว
โอเค
ไป
เขาก็จะมีอาหารให้ด้วยให้น้องแพะน้องแกะ ไอ้ตัวนี้ชื่อบาโฟ เวส
วางเราไม่โหด
โยไอ้บุ๊กซูมดูหน้าเนี่ยแล้วกลับไปซูมดูหน้า เฮ้ย ไอ้บาโฟ โอ้ย
เฮ้ยมันชนมันชอบชนน้อง
ดูไอ้บาโฟ
ชอบชนน้อง นั่นไงเป็นอะไรได้กินก็ได้กินแล้วจะชนน้องทำไมอ่ะที่นี่มีที่ค้างคืนด้วยพี่ต้องสอนสักหน่อยว่ะต้องแบบทำไมต้องแก้ชอบแกล้งน้องเฮ้ย เถียงอีก เถียงทำไมเนี่ย เฮ้ย เป็นไงล่ะได้กินจนได้มึงไม่ค่อยพูดเลยนะแต่ตัวใหญ่สุดเลย
นอกจากจะมีฟาร์มหมาแล้วก็อื่นๆมากมายแล้ว มีร้านอาหารที่อร่อยมากด้วย
ร้านอาหารของเขาเนี่ยจะแยกโซนทำความสะอาดอะไรทุกอย่างคือเคลียร์ clean หมดนะครับ เมื่อกี้คร่าวๆก็เห็นมีอาหารญี่ปุ่นด้วยอาหารไทยด้วย
มีหมด
แล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆนานา
มีแต่บอลยังไม่ได้กินนะ
เอ้ยตะบอลมึงถามมึงไม่ได้กินข้าวด้วย
กูมันอยู่ในนี้
อนุญาตให้กินน้ำได้ถ้างั้น รอเรากินเสร็จก่อนค่อยกิน
อยู่ในยุคไหนเนี่ยฮะ
โอเคไปกินข้าวกันเลย ครับผมและที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นอาหารของทางร้านนั่นเองนะฮะแล้วก็พี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับชื่อเจครับ
พี่เจพี่เจนะครับพี่เจก็คือเจ้าของร้านนั่นเอง
ครับ
อยากถามว่าที่นี่ครับเปิดมากี่ปีแล้ว
นี่เข้าสู่ปีที่6ครับ
สามอะไรไม่ใช่มึงกูไม่ได้ถามมึงกูถามพี่เขา
เข้าสู่ปีที่6แล้วฮะ
6 ปีแล้วพี่
ครับผม
ผมอยากรู้ว่าเริ่มยังไงความเป็นมาวัดความเป็นมาถึงมีที่นี่ได้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้เลยทั้งเรื่องทำอาหารทั้งเรื่องของสุนัขนะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยตั้งใจจะเกษียณงานประจำเดิมเนี่ยก็คือทำพวกสำนักงานประกันงานจะค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วพอตกกลางคืนก็งานเลี้ยงเยอะนะเช้าตื่นมาก็มีแต่เรื่องเครียดๆเข้ามาดังนั้นวิธีการแก้ก็คือฝึกสุนัขที่บ้านเนี่ยเดิมมีสุนัขอยู่6ตัวฝึกจนเป็นหมดก็ไปซื้อมาเพิ่ม
คือเริ่มแรกเนี่ยมี6ตัว
มีอยู่6ตัว
6ตัวแรกนี่มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งอลาสกันมีไซบีเรียนมีโกลเด้นนะครับมีประมาณอย่างนั้นนะครับเพื่อนเวลาเพื่อนมาเยี่ยมก็มาเล่นกับหมาเราก็งั้นเราก็หาค่าขนมให้หมาแล้วกันก็มาเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆก่อนเปิดนี่ก็ยัง survey ไปทั่วโลกครับไปทั้งซัปโปโรไปซานฟรานที่เขาบอกว่าคาเฟ่หมาดีๆเราก็ไปดูพอกลับมาเราก็บอกว่าเนี่ยเราสามารถทำได้ดีกว่า เพราะว่าหลายๆที่เนี่ยเขายังมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ของเราอะพอมีที่ที่ว่างอยู่ก็เลยเอาหลังบ้านเนี่ยนะครับมาทำในโซนแรกมี6โต๊ะนะแล้วก็ข้อจำกัดคือเราไม่จำกัดเวลานี่นักศึกษาตรงนี้ก็จะมีมหาลัยมีต่างๆนะเด็กๆก็จะมานั่งอ่านหนังสือต่างๆอยู่ทั้งวันลูกค้ามาก็ไม่มีโต๊ะนั่งก็เลยทำเป็นเหตุผลให้ขยายขยายขยาย
คือเมื่อก่อนนี่คือจะมาคือต้องโทรจองก่อน
ต้องโทรจองเพราะโต๊ะจะมีจำนวนจำกัดตอนนี้มาทิ้งเราสามารถมีโต๊ะรับ80โต๊ะเลยนะแล้วก็แบ่งขยายโซนจากมีตอนแรกมีหมาแค่20กว่าตัวตอนวันเปิดวันนี้
ทุกวันนี้กี่ตัวแล้วครับ
360 ตัวโดยประมาณ
360
ก็อย่างที่บอกก็คือนับเป็นใหญ่สุดในเอเชียเลย
ลูกค้ามาเล่นเนี่ยบางทีชอบบอกอุ้มกลับบ้านได้เลยนะ
หมายถึงตัวใหญ่
เอาบัตรมารูดคือเอาบัตรมารูดแล้วอุ้มชอบตัวไหนอุ้มกลับบ้าน
แต่ต้องบัตรมารูดก่อนนะ
แต่ว่าเราอะไม่ถนัดรูดบัตรรูดซับอย่างเดียวไม่ต้องพูด ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่เจ
ยินดีครับ
ครับผมขอบคุณพี่เจด้วยนะครับที่ดูแล take care เราวันนี้
มีโอกาสเรียนเชิญนะครับ
ครับยินดี
นี่เป็นเสื้อ Dog Country
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณครับ
โอเคมาเรากินข้าวกัน
เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าสงสารเพราะว่าเราก็แบบมาด้วยกัน
ตั้งนาฬิกาคุณไม่ได้กินนี่
ไม่ได้กินครับ
เอางี้
เอางี้อย่างนี้แย่
เอาเพิ่มให้หน่อยนึงอ่ะ
เอางี้ถ้าสมมติทำตัวเลียนแบบชาลีให้เหมือนที่สุดเนี่ยเดี๋ยวให้กินเลย
โอเคอ่ะ
โอเคเหมือนแล้วกินเลย
ซื้อมาอยู่บ้านจริงนะถ้าบ้านแบบหลังใหญ่ๆกว่านี้ชอบหมาตัวใหญ่มากซ้อมมันได้ไง
ใช้ความรุนแรงเงี้ย
ชอบตีก้นมัน
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับ Dog Country Cafe ครับผมแต่ว่าเรามีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าพี่เจเนี่ยเจ้าของร้านใจดีของเราให้ gift voucher ใบละ500 บาทมา6รางวัลกติกาก็คือให้ทุกคนนะฮะเม้นมาว่าชอบสุนัขสายพันธุ์อะไรแล้วเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงชอบอาจจะเป็นความขี้เล่นของน้องความน่ารักหรือว่าลักษณะภายนอกแล้วแต่นอกจากคอมเมนต์เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมีแฮชแท็ก Dog Country Cafe ด้วย ถ้าไม่มีแฮชแท็กเราจะไม่ถูกเลือกนะครับผมก็เดี๋ยวทีมงานเราจะเลือกเอง
เราหาในแฮชแท็ก
เรา
ถ้าไม่แฮชแท็กมาเราจะหาไม่เจอนะ
ใช่เพราะว่าพวกกูขี้เกียจ
เป็นกติกาครับผมก็ขอบคุณครับที่ดูจบนะครับผมอย่าลืม subscribe นะครับผมไลค์แชร์ให้โอฮาน่าด้วยนะครับผมอยากให้เราไปที่ไหนเมื่อโอฮาน่าอยากนี่คือเปิดกว้างมากๆแล้วนะครับอย่าลืมเม้นเข้ามาว่าอยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนยังไงเที่ยวที่ไหนไปได้หมดครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ไม่เขาให้แจกคนดูไม่ได้ให้มึง
ก็เพื่ออ้าวมากับเมียกัน
อันนี้ให้ละหาอันนี้เป็น VIP
โอ้ย
ตลอดชีพเลยนะหมายความว่าเวลามาเนี่ย ค่าข้าวฟรี2ท่านได้เครื่องดื่มด้วย
อันนี้พาลูกเมียมาได้ด้วยพี่
ได้หมด ใบนี้มูลค่าคนขอซื้อนี่ 5,000 บาทนะ
โอ้
พวกเราทั้งหมด3คนทำความเคารพสวัสดีครับ เฮ้ยกินข้าวกันกินข้าวกัน
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิ